คำถามนี้ส่งมานะครับเป็นรู้สึกจะเป็นน้องวัยรุ่นสุภาพสตรีถามว่ายาคุมกำเนิดนั้นสามารถทำให้สิวในใบหน้าลดลงได้หรือเปล่าจำเป็นต้องมีตัวยาที่ชื่อไซโปรเตอโรนอะซิเตตอยู่ด้วยหรือเปล่า แล้วก็มีผลข้างเคียงอย่างไรอะไรประมาณนี้
ครับถ้าเผื่อ ทานยาคุมกำเนิด ซึ่งมีไอตัวยาตัวนี้นะฮะไซโปรเทอโรนอะซิเตตเนี่ย
ครับ
ก็จะช่วย คล้ายๆมันไปต้านฤทธิ์ของฮอร์โมนเพศชาย ซึ่งที่จริงผู้หญิงก็มีเหมือนกันนะฮะแต่ฮอร์โมน
อืม
อืม
เพศชายเนี่ยมันเป็นตัวทำให้เกิดสิว
อ๋อเหรอฮะ
ฮะเพราะฉะนั้นถ้าอันนี้มันไปต้านฤทธิ์ของฮอร์โมนเพศชายนี้ก็ทำให้สิวลดลง
อืม ค่ะ
นะฮะ
อืม
ทานสัก3 เดือนนี้อาจจะยุบหายไปเลย
อ๋อเหรอครับแล้ว
นะฮะ
อย่างนี้แนะนำไหมคะสมมุติน้องไหนคนไหนมีสิวเยอะๆแล้วก็ไปซื้อยาที่ร้านแล้วดูให้มันมีส่วนประกอบอัน
ก็ซื้อยานี่มากิน
คือถ้า
นี้
ทางที่ดีผมคิดว่าควรจะ ปรึกษาหมอดีกว่า
อืม
ก็ต้องดูอย่างอื่นด้วยอย่างเช่น สมมุติว่าถ้าแก มีสิวแล้วก็เจ็บ คล้ายๆมีไอ้การติดเชื้อด้วยนะฮะ
อักเสบด้วยอะนะคะ
อืม
มีหนองมีอะไรด้วยซ้ำไปเนี่ยพวกนี้ก็ต้องให้ยาอย่างอื่น
อืมอืม
อืม
ร่วมด้วย
ครับ
นะฮะไม่ใช่ทานยานี้อย่างเดียว
อืม
ครับ
อืม
นะฮะ
แล้วถ้าผู้ชายกินยาประเภทเนี้ยมันจะทำให้หน้าอกหน้าอกโตป่ะเขาว่ากันอย่างนั้น
ถ้าไม่จำเป็นจริงๆไม่ควรให้นะฮะในผู้ชายนะฮะเพราะว่าถ้าทานมันก็จะมีผลอย่างที่ว่าเนี่ย
อ๋อเหรอ อ๋ออกโตได้
ได้
อ๋อเหรอฮะ
นะฮะ
ไอไซโปรเตอโรน
โตโรนอะซิเตตคือมันไม่ใช่ไซโปรเทอโรนอะซิเตตตัวเดียวนี่ฮะมันมีฮอร์โมนตัวอีกตัวด้วย
อะซิเตตเนี่ย อืม
เป็นฮอร์โมนเพศหญิงแท้ๆเลยนะฮะ
อืม
อืม
ทีนี้ก็ พูดง่ายๆว่าถ้าผู้ชายเนี่ยเอายาคุมกำเนิดผู้หญิงไปกินเนี่ย ก็หน้าอกอาจจะใหญ่ขึ้นได้